สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า อากาศเย็นสบายนะครับ คือเก่า <laughs> ชีวิตง่ายๆ แค่นี้ง่ายๆครับ อยู่ง่ายๆไก่ไอ้สี่ตัวไปแล้ว ได้กินก็ไปแล้ว เรียกตั้งแต่ตีห้าแล้วมั้ง ไม่เห็นพี่เบิ้มมาสองสามวันแล้ว มีแต่เห็นแต่ลูกๆหลานๆวิ่งเต็มพื้นเลย โน่พระอาทิตย์ขึ้นทางโน้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นพระอาทิตย์ไหม พระอาทิตย์ขึ้นต้องประมาณสักปลายฝนต้นหนาวจะสวยเนี่ยอากาศมันจะมีหมอกเย็นๆหน่อย ตอนนี้ดูต้นไม้ต้นไร่เขียวๆไปก่อนเด้อ อืม เดี๋ยวสายๆก็ค่อยออกไป เช้าๆเนี่ยฟังเสียงนกเสียงไก่เสียงอะไรเนี่ย เพราะหูดิ <laughs> เพราะดีเนาะเพลินอากาศเย็นๆรอพี่เบิ้มยังไม่มาเลย เมื่อวานเดินออกไปหากล้วยมีแต่กล้วยหอมไม่กินเนี่ย มีกระรอกกระแตนะของของผมที่นี่ไม่ได้มีกระรอกอย่างเดียวมีกระแตด้วย กระแตหางจะฟูๆตรงๆเลยกระรอกหางมันจะพวงมันจะนั่งเวลาเวลากินเนี่ยจะรู้เลยมันจะนั่ง แต่ถ้ากระแตมันจะคาบวิ่ง กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าเนี่ยจะชอบ <coughs> แต่ผลไม้ทุกอย่างนะถ้าเป็นผลไม้อะ กินหมดอะ หน้าแล้งก็จะเยอะน่าสงสารหน้าแล้งจะไม่ค่อยมีจะจะไม่ค่อยมีอะไรกิน เออกระรอกตื่นสายซะแล้ววันนี้ <laughs> ทุกคนไม่ได้เห็นดูเลย ผม ผมรอไอ้ตัวใหญ่พี่เบิ้มผมเรียกพี่เบิ้มไอ้ตัวนี้คุ้นกับคนมาก เข้าไปใกล้นี่ไม่ไม่ไม่หลบอ่ะ ไม่ลงมา เลยจำศีลอยู่ รู้สึกจะอยู่ฝั่งโน้นนะตัวเดี๋ยว ใช่พี่เบิ้มบอกว่าเห็นกระโดดเมื่อกี้ ยอดไม้รู้ใช่เปล่า โอเคครับแค่นี้กัน เดี๋ยวดูกันวันนี้จะออกไป ทำอะไรให้ทุกคน เดี๋ยวเรากินข้าวเช้ากันเด้อ สวัสดีครับ